สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ คลิปนี้ก็มาดู <coughs> ขออภัยค่ะ การทำแคบหมูค่ะ FC ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ คมพันต้ม หนังหมูไป ประมาณ 12 นาทีแล้วค่ะ ตอนนี้น้ำแห้งกำลังจะหมดแล้วค่ะนี่ค่ะ สูตรการทำแคบหมูนะคะ หนังหมูติดมัน 1 กิโลกรัมคมพันใส่น้ำดื่มสะอาด 700 มิลลิลิตร ใส่น้ำส้มสายชู 100 มิลลิลิตร ใส่เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้กำลัง เคี่ยว น้ำกำลังแห้งแล้วค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ช่วงนี้ก็เปิดไฟแรงได้เลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาฟังเพลงจากคุณคมพันธ์นะคะ เป็นเพลงที่คมพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ วันนี้จะร้องเพลง สระโอค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ โออาเป็นโอโออาเป็นโอโกโตโลพวกเรามาเรียนเรื่องสระโอ โอโฮมีโอกับอะ จำไว้นะพวกเราจงจำกัน โอกับอะนั้นจะมาด้วยกัน ต่างสุขสันต์ทุกวันตลอดไป โออาเป็นโอโออาเป็นโอโกโตโล พวกเรามาเรียนเรื่องสระโอ โอโฮมีโอกับอะ จำไว้นะพวกเราจงจำกัน โอกับอะนั้นจะมาด้วยกัน ต่างสุขสันต์ทุกวันตลอดไป โออาเป็นโอโออาเป็นโอโกโตโล พวกเรามาเรียนเรื่องสระโอ โอโฮมีโอกับอะ จำไว้นะพวกเราจงจำกัน โอกับอะนั้นจะมาด้วยกัน ต่างสุขสันต์ทุกวันตลอดไป จบแล้วค่ะเพลงสระโอค่ะสระโอมีโอกับอะ คำที่ผสมสระโอเมื่อมีตัวสะกดจะลดรูปนะคะรูปสระโอจะหายไปค่ะ การอ่านจากรูปสะกดคำตอโอโตตอโอโตโตไม่ตีโตปอโอโปโปไม่ตีโป ตอโอโตโตก็ตกนอโอโนโนก็นกยอโอโยโยก็โยรอโอโรโรก็โร กอโอโกโกบอกบ รอโอโรโรบอรบ นอโอโนโนมอนมลอโอโลโลมอลมลมไม่โทล้ม นี่ค่ะ อ่านแจกรูปแบบนี้ค่ะ นักเรียนก็จะอ่านออกเขียนได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นการทำแคบหมูค่ะ สูตร ครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ หนังหมูติดมัน 1 กิโลกรัม ใส่น้ำดื่มสะอาด 700 มิลลิลิตร ใส่น้ำส้มสายชู 100 มิลลิลิตร ใส่เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ FC ค่ะ เราก็เคี่ยว ต้มไปประมาณ 12 นาทีน้ำแห้ง พอน้ำแห้งน้ำมันก็จะเริ่มออกมาค่ะ แล้วเราก็เคี่ยวต่อไปอีก 12 นาทีนะคะ จนหนังหมูแตกแล้วเราก็แช่ในน้ำมันทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที แล้วก็มาทอดรอบที่ 2 กันค่ะ ทำง่ายๆค่ะ FC ค่ะ ทำง่ายๆมากเลยค่ะ ตอนนี้น้ำมันเริ่มออกมาแล้วค่ะ น้ำแห้งแล้วค่ะ นี่ค่ะ น้ำแห้งแล้ว น้ำมันเริ่มออกมาแล้ว ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เบาไฟนิดนึงค่ะ ใช้ไฟระดับไฟกลางค่ะ เริ่มแตกแล้วค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะนี่ค่ะ ทำไม่ยากค่ะ FC ค่ะทำแคบหมูทำไม่ยากเลยค่ะ นี่ค่ะน้ำมันออกมาเยอะแล้ว เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ หนังแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแล้วค่ะพี่น้อง หนังแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแล้ว ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากัน ตอนนี้หนังหมูเริ่มแตกปอแป๊ะปอแป๊ะแล้วค่ะพี่น้อง อีกแป๊บเดียวก็จะพอแล้วค่ะ ก็จะได้แช่ในน้ำมันไว้ ประมาณ10 นาที แล้วก็มาทอดรอบที่2กันค่ะ ช่วงนี้หนังหมูแตกแต่ว่าน้ำมันไม่กระเด็นนะคะ ช่วงนี้ค่ะ เขาจะเป็นช่วงๆ เพราะว่าน้ำมันออกมาแล้วค่ะนี่ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทุกท่านเลยนะคะ ให้ท่านพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เฮงๆปังๆเด้อค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา หนังเริ่มแตกปอแป๊ะปอแป๊ะแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เราก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะเคี่ยวไปเรื่อยๆ หนังเขาจะเริ่มแตกเริ่มพองนะคะ ตรงนี้จะเป็นหนังหมูติดมันนะคะ หนังหมูติดมันที่แล่มาจากหมูสามชั้นค่ะ หนังหมูติดมัน1 กิโลกรัม คำพันใส่น้ำดื่มสะอาด 700 มิลลิลิตร ใส่น้ำส้มสายชู 100 มิลลิลิตร ใส่เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ นี่ค่ะ เราก็มาต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ FC ค่ะ ประมาณ 12 นาทีน้ำแห้งนะคะ พอน้ำแห้งปั๊บอีก 12 นาทีน้ำมัน พอน้ำแห้งปั๊บน้ำมันก็จะเริ่มออกมา เคี่ยวไปอีก 12 นาที ประมาณ 12 นาที แล้วก็แช่ในน้ำมันทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที แล้วเราค่อยมาทอดรอบที่2นะคะ ทำไม่ยากค่ะ จะได้แคบหมูที่กรอบฟูอร่อย น่ารับประทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เราเคี่ยวให้น้ำมันออกมาเยอะๆ นี่ค่ะ อยู่หน้าเตาอาจจะร้อนนะคะ ร้อนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเราอยู่หน้าเตา เนี่ยใกล้จะพอแล้วค่ะ กุมพันก็จะใส่ นั่นนะคะคุณเล็กค่ะ อันเล็ก อันนี้เลยใช่ไหมอ่ะ ได้ได้ได้ พอแล้วค่ะ FC ค่ะ พอแล้วค่ะ ปิดไฟ ปิดไฟเลยค่ะ ปึ๊บ ปิดไฟแล้วก็เทใส่กระมังไว้ค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ แช่ในน้ำมันที่เราเจียวออกมาได้เนี่ยแหละค่ะ นี่ค่ะ แช่ไว้ประมาณ 10 นาที แล้วเราค่อยมาดูการทอดรอบ2กันนะคะ เอามาดูนะคะ การทอดแคบหมูรอบ2ค่ะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะ FC ค่ะ ใส่แคบหมูลงไปเลยค่ะ ใส่แคบหมูลงไปเลยค่ะ ปึ๊บ นี่ค่ะ น้ำมันก็เป็นน้ำมันที่เราเจียวออกมาได้เนี่ยแหละค่ะ ทั้งแช่ทั้งนำมาทอดเลยค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ เราไม่ต้องไปใช้น้ำมันจากที่อื่นเลยค่ะ นาทีแรกเราก็จะใช้ไฟแรงนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตอนนี้อีกเตาหนึ่งกำลังแกงพะแนงไก่ ใส่ผักคันจอง ใส่มะเขือ ใส่ฟักทองค่ะ FC ค่ะ ผัก3อย่างค่ะวันนี้ค่ะ กำลังเดือดอยู่ค่ะ ถ้าสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วกุมพันจะอัปเดตให้ดูนะคะ แกงพะแนงไก่ใส่ฟักทอง ใส่ผักคันจอง ใส่มะเขือค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณจากใจจริงเลยเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องกุมพันตุลากัน ตอนนี้เขาก็กำลังกรอบแล้วก็ฟูค่ะ ทำไม่ยากนะคะ แคบหมูทำไม่ยากเลยค่ะ กรอบฟูสวยมากเลยค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห สุดๆเลยค่ะ หนังหมูหนานะคะ หนังหมูหนากุมพันก็ใช้เวลามากกว่า3 นาที เพราะว่าหนามากเลยค่ะ ตอนนี้ก็เบาไฟลงค่ะ หนังหมูหนาเราก็ใช้ประมาณ4 นาทีค่ะ โอ้โห ฟูดีมากๆเลยค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ ป้าพี่น้องเบิ้ง ทั้งกรอบทั้งฟูสวยค่ะ ให้กรอบๆเลยค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ กรอบฟูอร่อยอะกรอบฟูอร่อย ให้เหลืองอีกสักหน่อยหนึ่งค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องโคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ การทำแคบหมูสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันตุลากันค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ โอ้โห สุดๆเลยค่ะ พอแล้วค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ FC ค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปิดไฟเลยค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวจะไหม้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะ ปึ๊บ สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้ FC ดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ค่ะ แคบหมูสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ กรอบกรอบทั้งกรอบทั้งฟูทั้งอร่อยค่ะ เดี๋ยวคมพันจะเคี้ยวให้ฟังนะคะ อือหือ ทั้งกรอบทั้งฟูทั้งอร่อยค่ะ อือหือ กรอบมากเลยค่ะ FC ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ FC ค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ